สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูวิธีแพ็คไข่หอยส่งลูกค้านะคะ ส่งยังไงไม่ให้ไข่เละไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ไข่หอยนะคะ คัดรังใหญ่ๆนะคะ ใกล้ฟักด้วยนะคะ ให้กับลูกค้า และก็บับเบิ้ลนะคะ เทปใสนะคะ และก็กล่องกระดาษนะคะ กล่องนี้นะคะ เราจะใช้กล่องเบอร์ศูนย์นะคะ ใส่ ยี่สิบ รังได้พอดีค่ะ วิธีการห่อก็ไม่ยากเลยนะคะ เตรียมบับเบิ้ลนะคะ หงายส่วนที่เป็นส่วนที่เรียบนะคะ ใช้ในการห่อค่ะ นำไข่หอยมาวางไว้นะคะ เรียงกันไปเลยค่ะ ตามความกว้างของบับเบิ้ลนะคะ จากนั้นเราก็ห่อแล้วก็ม้วนเข้าไปนะคะ จนสุดแผ่นนะคะ และใช้เทปใสนะคะ ปิดอยู่ที่มุมทั้งสองมุมนะคะ ทั้งสองด้านเลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบจำนวนนะคะที่เราต้องการนะคะ หนึ่งกล่อง ยี่สิบ รังนี้นะคะ เราจะได้บับเบิ้ลอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด นะคะ แล้วแต่ขนาดของไข่ด้วยค่ะ เจ็ดถึงแปด ห่อค่ะ ติดเทปใสทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ห่อถึงแผ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ติดเทปใสเช่นเดิมค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามานับจำนวนดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ หนึ่งชุด ยี่สิบ รังนี้นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขายใน Shopee นะคะ มีแปะลิงก์อยู่ให้เพื่อนๆเข้าไปสั่งกันได้เลยนะคะ ยี่สิบ รัง เก้าสิบเก้า บาทนี้ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วเราก็เรียงใส่ในกล่องพัสดุที่เราต้องการส่ง นี่ค่ะ เรียงได้พอดีเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะคะ และก็ใส่บับเบิ้ลวางด้านบนและด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมเนาะ จะได้ช่วยกันกระแทกให้ด้วยค่ะ ติดเทปใสนะคะ นี่ค่ะได้แล้ว ลองเขย่าดูนะคะ ไม่เคลื่อนไหวเลยค่ะ แน่นมาก ไม่แตกนะคะ ส่งถึงมือลูกค้าลูกค้าประทับใจแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือลูกหอยนะคะที่เราฟักเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ